วัลให้คือทีมงานทุกๆคนนะเขาได้มีการโหวตกัน และมอบตำแหน่งให้กับทั้งเจ็ดคน มีตำแหน่งเป็นของตัวเอง คุณจะรับหรือไม่รับ หรือให้เพื่อนลองเถียงดูได้ว่าตำแหน่งนั้นใช่หรือไม่ผ่านการโหวตนะครับ คนแรกครับตาต้า เขาได้รางวัลนะครับ นักแสดง best friend ดีเด่น สนิททุกคนคุยยังช่างไฟนะฮะว่างไม่ได้ต้องคุยกับทุกคนจริงไหมครับ มีใครอยากเถียงแทนเขาไหมครับ เห็นด้วยนะมาร์ชมาเห็นด้วยนะ คือสนิทกับทุกคนตาต้า เออโกสิบป่ะ สิบวิตาต้ายินดียินดีที่รู้จักครับ
ครับเช่นกันครับ
ครับผมโอ้หน้าเขาดูเป็นมิตรนะฮะ
มิจฉาชีพ
เออมิตรธรรมดาก็พอนะตาต้าตาต้าร่วมงานกับอุ้มเป็นไงครับ
สนุกครับอุ้มอุ้มเขาเป็นนักแสดงที่แบบมากความสามารถแล้วก็เป็นมืออาชีพมากครับ
เออ ใช่ การันตีได้เพราะทุกคนโหวตให้เขามีตำแหน่งครับ อุ้มคือนักแสดงสวยสมมงทุกดราม่าเรียกน้ำตาน้ำตามา เล่นฉากไหนเล่นได้ เล่นไม่พอผู้กำกับยังไม่ได้สั่ง มีเทคสองให้เลือกด้วย จนสุดท้ายผู้กำกับพอแล้วมีเลือกเยอะแล้ว จริงไหมครับอุ้ม
อุ๊ยอันนี้ขอบคุณมากค่ะ หนูไม่รู้จะจะต้องยังไงดีเลย
น้ำตามา
ก็ไม่ได้
<laughs> เออเออแต่ในในการแสดงคือคุณทำได้จริงเขาเลยมีการโหวตกันเพื่อนๆเห็นด้วยไหมครับ
เห็นด้วยค่ะ
เออเออเออ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหมีตำแหน่งนะฮะตำแหน่งคนต่อไปครับน้องอัดครับนักแสดงกระบวนท่ายอดเนื่องจากฉากที่คุณจะต้องถ่ายทำพื้นที่มันมีจำกัด และร่างกายสรีระของคุณมันบิดเกลียวได้ยังไงก็ไม่รู้ยังไงครับทำไมคุณมีท่าพิเศษยังไงครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยผมว่าอันนี้นึกไม่ออกต้องโชว์หรือเปล่า
เออเจอนิดหนึ่งเอาปรบมือยังไงฮะยังไงครับอุ้ยเฮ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 ้ยคุณการถ่ายทำภาพยนตร์มันต้องขนาดนี้เลยใช่ไหมครับที่มันแคบเหลือพื้นที่ให้ตากล้องนิดนึงนะแต่คุณทำได้ถึงจะมีบาดเจ็บบ้างแต่ก็เพื่อเต็มที่กับการแสดงถูกไหม <laughs> มีบาดเจ็บดิผมเห็นมีบาดเจ็บนิดนึงใช่ไหมอ๋อกรอกเลยเหรอกรอกเลยนะเออก็ถือว่าสมมงอ่ะที่เขาให้ตำแหน่งนี้กับคุณนะฮะฉายาคนต่อไปครับนะฮะน้องจำครับนักแสดงยิ้มสวยสปอตไลท์ส่องใจของกองถ่ายไม่ว่าจะเลิกตีสองตีสามหันไปมองน้องจำยิ้มเท่านั้นแหละทีมงานมีกำลังใจไม่เชื่อจำยิ้มครับ
จริงๆจริงๆวันนี้ไม่ต้องมีสปอตไลท์ก็ได้แต่เอารอยยิ้มของจ้ำเป็นไฟ
เออเออ สู้ได้จำจำช่วยทุกคนในยามที่ทุกคนเขาง่วงนอนจำยิ้มขึ้นมาทีมงานมีละมีพลังเลยเอออย่างอะไรนะอ๋อนี่คุณเอาช่วงเวลาของแถลงข่าวภาพยนตร์มาขายพรีเซนเตอร์ตัวเองเหรอครับถูกยาสีฟันเข้าได้อ๋อเพราะยิ้มสวยแต่ยิ้มสวยจริงทุกคนเห็นด้วยไหมครับ
เห็นด้วยค่ะ
โอ้เขายิ้มสว่างจริงๆนะสมควรแล้วที่สปอตไลท์ลงสามคนผมรู้คุณรอสปอตตัวเองอยู่ใช่ไหม สามตัวแสบสามตัวแสบเอาใครก่อนแพรวาก่อนดีกว่าแพรวานะฮะทีมงานโหวตแล้วว่าคุณคือนักแสดงกลัวผีดีเด่นแต่คุณก็รับหนังผี
ไม่จริงค่ะ
ไม่จริง
ไม่กลัวผีเลย
ไม่กลัวเลยตอนนี้ยังกลัวอยู่ไหม
แพรวาที่กองขอเข้าห้องน้ำชายกับผมนะ
อะ
กลัวผีเกินให้ผมไปเข้าห้องน้ำเป็นเพื่อน
ฮะ
ห้องน้ำหญิงไฟมันดับ
เอาเหรอ
อ๋อ
ไฟมันดับเอง
เออเออ
ไม่เข้าบอกไหมอ่ะ
จริงๆยืนยันการันตีว่าแพรวากลัวผีมากจริงๆเขาดีเขาดีมากนะเขาดีมากเลย
กลัวมากๆเออ ใช่เพราะว่าไปกองเรื่องนี้แพรวาไม่เคยหลับ <laughs> หลับไม่ลง
มีหลับอยู่บ้างแต่ว่ามั่นใจว่าอุ้ยน้องมาร์คตื่น
มีไหม อ๋อ
มีคนอยู่ด้วย
อ๋อแต่ได้ข่าวว่าคุณชวนมาร์คคุยไม่ค่อยอยากคุย
ใช่
มาร์คอยากพักผ่อน
หนูพูดกับน้องประมาณตีหนึ่งอะหนูพูดกับน้องมา
เงา
เออเออ
มาร์คนู่นนี่นั่นกลัวน้องง่วงเพราะง่วงไงชวนคุยชวนคุยมาร์คตอบว่าค่ะ
ครับ ครับเพราะว่าน้องทำสมาธิอยู่ครับ <laughs> น้อง
ผมอาจจะคิดอะไรไปไป
เออน้อง
เออ
เรื่อยๆอยู่
น้องคิดไปเรื่อยๆอยู่ก็โอเคมาร์คไม่ไม่เป็นไรพี่คุยคนเดียวก็ได้
เออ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  เออเออเออแต่มาร์กเองก็มีฉายาเหมือนกันนะ
ครับผม
มาร์กบอกว่านักแสดงตัวคิวเก็บเรียบทุกมุกในกองคุณคุณเป็นตัวตบเนี่ยเหรอ
ครับผมผมจะคอยตบพี่มาจุอยู่ตลอดเวลา
ตบมุก
ตบหัว
เฮ้มาซะแล้ว <laughs> จังหวะนี่เขาสายซิทคอมคนนี้ตัวจริง
ครับผม ตัวจริง
คือคือน้องเก็บเรียบจริงๆเก็บเก็บยันเก้าโมงเช้าก็เก็บมาแล้ว
เออ
เก็บทุกซีนเลยครับผม
ครับเก้าโมงเช้านี่เก็บกองนะครับกลับบ้านครับเก็บมุกพักก่อน
อยู่ตั้งแต่บ่ายยันเข้าเก้าโมงเช้าอีกวัน
เออ เออเออ
เก็บทุกซีน
นะฮะ เพราะว่าพอมันเป็นหนังที่มีความน่ากลัว
ครับ
เวลาการถ่ายทำก็แน่นอนช่วงกลางคืนมันจะเยอะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมเคยแบบข้ามเลยไหมเคยถ่ายแบบข้ามเลยไหม
ข้ามมาแล้วครับ
ประจำ
ประจำนะฮะ
อ๋อแล้วแพรวาก็ยังชวนคุย
ก็ยังชวนคุยอยู่
<laughs> เขากลัวเขานอนไม่ได้
ครับ
และสุดท้ายครับน้องมาร์ชครับมาร์ชจุฑาวุฒิของเราฉายาที่พี่ๆเขาโหวตให้คุณคือนักแสดงตัวแสบดีเด่นมีใคร confirm ไหมครับผม
Confirm ค่ะ Confirm
confirm ครับผม
ครับ
ค่ะ
confirm ครับ
ผม
คนนี้คือที่สุดผม
มาร์คมาร์คคุณไม่ต้องพูดในฐานะที่ผมเคยไปรับเชิญกับซิทคอมคุณผมก็เชื่อว่าคุณแสบดีเด่น
ในบทบาท
และ
บทบาท
ชีวิตจริง
<laughs> พี่ต่อ
ชีวิตจริงพี่มาร์คเป็นเหมือนแบบหัวหน้า
เออเป็นหัวหน้าแก๊งอ่า
ครับผม
อ่าอ่าแล้วพอแล้วคุณกลัวผีไหมมาร์ค
ห้าสิบห้าสิบกลัวกลัวถ้าถ้าเจอ
เออ
แต่แต่ถ้าแบบไม่ถึงขั้นนอนคนเดียวไม่ได้นอน
เออแล้วเคยเจอไหม
ไม่เคยเคยเกือบเจอ
เคยเกือบเจอ
เกือบเจอ
แต่และในเรื่องนี้ตอนถ่ายทำแน่นอนแหละเรามีไปทั้งสถานที่ร้างไปโอ้โหต่างๆนานามีเจอกันบ้างไหมฮะ
ต้องบอกว่า
บางบางคนเจอแล้วพูดก็พูดไม่ได้
อืม
บางคนแสนดีอยากจะพูดทีมงานก็บอกไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูด
มาร์คใช่ไหม
ครับผม
มาร์คเห็นเลย
ผมเห็นเป็นเงาดำๆอยู่ท้ายห้องครับแต่ผมก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเงาตัวผมเอง
อืม
ผมพยายามหาเหตุผลมาปกป้องตัวเองอยู่
อืม
ประมาณ
นะฮะ
แต่ผมได้ข่าวว่านี่กองขบวนแห่เขาเจอกันมานะ
โอ้ยเขาเป็นตำนานเล่าขานกันมานานแล้ว
สุดๆครับ
สองคนนี้ อีสานไม่อยู่เหนือ จ้าเอ๋ไหมล่ะก็คุณ
คือถ้าส่วนตัวอุ้มกับตาต้าไม่เจอ
ครับ
แต่ทีมงานเราเจอ
เจอเจอตาต้า
เจอเจอตาต้าเราตกใจไม่ใช
<laughs> แล้วเออเจ่อผี
เจอเจอจริงๆเจอในกองคือเหมือนกับว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เลิกกองแล้วแล้วเราถ่ายแถวต้นไทรต้นหนึ่งแบบใหญ่มาก
อืม ครับ
แล้วกลางคืนน้องทีม prop ค่ะเขาก็เก็บของอยู่
เออ
ทีเนี้ยจังหวะที่เขาเงยหน้าขึ้นไปอ่ะเขาเจอผู้หญิงที่ผูกคออยู่ที่ต้นไม้
อืม ครับ อืม
ใช่
โห ทำไมร้อนขึ้นมาทันทีเลยวะมันเพิ่มไงไม่รู้นะฮะเดี๋ยวผมจะให้แต่ละเรื่องฝากหน่อยละกันกับคำถามนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เทอมสามเป็นภาพยนตร์ไทยเป็นไทย horror ที่ถูกพูดถึงเยอะที่สุดในโซเชียลเน็ตเวิร์กณปัจจุบันนี้ ความพิเศษของภาพยนตร์เรื่องนี้และในแต่ละตอนนะความขบวนแห่พี่เทคนะครับแล้วก็สารล่องหนนะฮะความพิเศษของมันคืออะไรครับเรื่องแรกเอาก่อนเลยเรา อ่ะคุณเรื่องแรกคุณเอาก่อนเลยอ่ะตาต้า
ครับ ก่อนก่อนอื่นนะครับ
ครับ
ต้าขอบพระคุณทุกคนนะครับที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีครับกับภาพยนตร์เรื่อง
ครับ โอ้ย ไฟดับว่ะ
เทอมสามนะครับ
ครับ
ดีใจมากๆครับ ส่วนตัวตาต้าเป็นคนชอบดูหนังเยอะมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ชอบเสพ เสพหนังผีครับ
ครับ
ครับผม
เป็นคนที่ชอบดูเป็นเข้าเส้นเลย ก็รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วเอ่อมันเป็นเรื่องใกล้ตัวด้วยสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับผีเกี่ยวกับมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยต้าเชื่อว่า
เออเออ อืม เคยเล่า
ต้าเชื่อว่าทุกคนอ่ะจะจะจำความรู้สึกที่แบบว่า เรียนมหาลัยแล้วก็มีกลุ่มเพื่อนที่แบบว่าเล่าตำนานของแต่ละมหาลัยขึ้นมาแล้วเรารู้สึกว่า
ครับ
เออ ถ้าสิ่งสิ่งเนี้ยมันถูกหยิบยกออกมาให้เห็นเป็นภาพ
ครับ
มันจะเป็นยังไง
เออ
แล้วสิ่งนี้แหละครับคือ ผมผมบอกว่าผมผมดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการหยิบยกเรื่องเล่าตำนาน
ครับ เออ
ของมหาลัย
อืม
แห่งหนึ่งทางภาคเหนือ
น่ะ
มาเล่าเพื่อให้เห็นภาพแต่ไม่บอกครับว่าอยู่ส่วนไหนครับ
ครับ ครับ
ครับ
มชใช่ไหม
ดีใจ ครับ
ครับโอ้ยอะไรตาต้า
อะไร
ไม่เหนือเหนือ
ไม่ ไม่รู้ครับผมไม่รู้
เหนือมช
นะครับ
นะครับ เออนะนั่นคือความพิเศษของตอนคุณ
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งหยิบยกเรื่องราวที่ถูกเล่าขานกันในสถาบันทางภาคเหนือ
ครับ ครับ
ซึ่งไม่รู้ว่าที่ไหนนะ
ใช่ครับ
อ่ามาถ่ายทอดออกมาเป็นภาพให้ทุกคนได้รู้เพราะว่าถ้าเกิดใครเรียนที่นั่นจะรู้เรื่องราวนี้
ครับ
ที่ถูกเล่ากันอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะอุ้มเสริมเนาะมีเสริมไหมครับ
ก็อยากจะให้ทุกคนมาร่วมรับประสบการณ์หลอนไปด้วยกันกับพวกเรานะคะมันเป็นสามเรื่องสามรสชาติที่เราแบบ
ครับ
พร้อมที่จะถ่ายทอดให้ทุกคนมารับชมกันค่ะ
ครับ ครับโอเคเรื่องต่อไปครับพี่เทครับจำคำถามได้ไหมโอเค <laughs> เอาเชิญครับทั้งคู่เลยครับ ความพิเศษ
ผมว่าความพิเศษของเรื่องพี่เทคคือมันเป็นการเล่าเรื่องพฤติกรรม
อืม
รับน้องที่ผมว่าจริงๆมันเป็นเรื่องที่เราทุกคนอาจจะเคยเห็นข่าว
เออ ครับ
ผ่านตามาเรื่องของระบบโซตั
โอ้มันใกล้ตัวมาก
คือผมว่ามันเป็นหนังที่นอกจากความสยองขวัญที่เราจะได้ได้เจอในภาพยนตร์ด้วยรูปแบบผีที่ในเรื่องเราพี่เบิ้ลเขาก็ได้ดีไซน์ไว้
ครับ ครับ
บวกกับเรื่องของระบบที่มันสะท้อนออกมา
ครับ
ว่าเรื่องของการโซซับเรื่องของการบังคับกันเนี่ยมันมันไม่ควรจะเกิดขึ้น
ครับ
ผมว่าเป็นสิ่งที่คนดูจะได้นอกเหนือจากเรื่องความสยองขวัญความ
อืม อืม
น่ากลัว อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่จะได้
ครับ อืมซึ่งมันเป็นเรื่องที่บางคนเนี่ยผ่านมาแล้วด้วยบางคนกำลังจะก้าวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยก็ได้เจอแบบนี้แต่บางที่ก็มีเรื่องเล่าซึ่งคุณถ่ายทอดมาอย่างไรคุณจำครับ
ก็อย่างไรก็ตามก็ยังคงมาตรฐานความสยองขวัญแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้ามาให้กำลังใจ
ครับ
แล้วก็เข้ามารับอรรถรส
อืม
จากภาพยนตร์สยองขวัญผ่านมุมมองของผู้กำกับทั้งสี่ท่าน
ครับนี่ขนาดคุณพูดคุณยังยิ้มเลยนะครับ <laughs> เออแต่บอกเรื่องเรื่องนี้ทำถึงจริงความน่ากลัวมาเต็มใจใส่เต็มนะฮะเรื่องสุดท้ายครับสารล่องหนครับ
ก็จริงๆต้องบอกว่าหนังผีหนังผีไทยเนี่ยมันสำหรับผมมันน่ากลัวที่สุดอยู่แล้วนะเพราะว่า
เออ เออ
ด้วยความที่ผีมันใกล้ตัวเราอะแล้วแบบเนี่ยทั้งนางรำทั้ง
ฮะ
ผีในศาลแต่ว่าเรื่องเทอมสามเนี่ยเขาเหมือนอัปเดต patch ผีมาแล้ว
เออ
เขามาแบบ
โอ้โห มีอัปเดตเวอร์ชันด้วยเหรอ
เขา modify ความน่ากลัวมาแบบตอนผมเล่นผมก็ยังกลัวเองเลยขนาดผมเป็นคนแบบไม่ได้กลัวขนาดนั้นแต่
เออเออ เออเออ คุณแสบซ่านอยู่แล้ว
พอเข้าฉากแล้วก็กลัว
เออบรรยากาศมันได้
เขาแต่งมาแบบเต็มมากอะ
อืม
จริงค่ะ
เออ
แต่งแบบหนูรู้สึกว่าทีมนักแสดงทำถึงเกิน
มาก
ใช่คือตอนแรกหนูคิดว่าโอเคเราไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นหรอก
อืม เราเข้าใจว่าเขาแต่ง
เราทำหน้าที่นักแสดง
เออ
พอพี่เขาเดินมาหนูแบบอืมทำถึงจริง
เออเชื่อแล้วแหละเพราะเวลาเข้าห้องน้ำยังเอาไปเข้าห้องน้ำชายด้วยชัดแล้วแหละ
เขาเหมือนมากนะทุกคนอะ
<laughs> เขาเหมือนมากนะ เออเออมาร์คมีอะไรอยากจะบอกหน่อยไหมครับความพิเศษของตอนเรา
ครับก็เรียกว่าผมพูดรวมๆแล้วกันนะครับว่าตอนของพวกเราทั้งสามตอนเนี่ยก็เป็นเอ่อตอนที่มีครบทุกรสชาตินะครับทุกอ่าอรรถรสเลย
อืม ครับ
สำหรับแฟนๆที่อยากเข้าไปเสพนะครับอยากเข้าไปเจอภาพยนตร์ที่เรียกว่าครบทุกรสจริงๆเนี่ยก็เชิญเลยนะครับที่ภาพยนตร์เรื่องเทอมสามครับ
ครับ ครับและ
วันพรุ่งนี้ออนแล้วเรียบร้อย
วันพรุ่งนี้ทุกโรงภาพยนตร์
ครับผม
ส่วนวันนี้ใครที่มีบัตรอยู่ในมือแล้วสองทุ่มตรงเวลาเจอกันคุณจะได้พิสูจน์ความน่ากลัวความสะพรึงก่อนใครนะครับนอกจากน้องๆทีมนักแสดงแล้วครับผมบอกได้เลยครับว่าการที่จะออกมาเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้ได้มันยังมีหลายกลุ่มครับที่เราต้องให้เครดิตนะฮะทั้งกลุ่มแก๊งผีครับผีนางรำผีตายายนะฮะมีมีเยอะมากแล้วก็รวมไปถึงกลุ่มนี้ด้วยนะครับที่เราต้องให้เครดิตมากๆเพราะว่าพี่ๆเขาเหน็ดเหนื่อยมากๆในการทำทั้ง research ข้อมูลกำกับกว่าจะตัดออกมาให้มันเป็นแบบนี้ได้คือทีมผู้กำกับของเราซึ่งเป็นผู้กำกับหน้าใหม่นะฮะไฟแรงฝีมือระดับรางวัลทุกท่านเลยนะครับเรามาต้อนรับกันหน่อยดีกว่าเริ่มจากเรื่องแรกครับเรื่องขบวนแห่ครับต้อนรับนะฮะพี่ณัฐสองสรวิทย์ครับและพี่ตู้อัศดาครับขอเสียงปรบมือดังด้วยครับ ต่อไปครับจากเรื่องพี่เทคครับตบมือให้กับพี่เบิ้ลนนทวั ครับ และสุดท้ายครับสารล่องหนครับกับพี่โจ้อรุณกรครับขอเสียงปรบมือดังด้วยครับ เชิญเลยนะครับเอาน้องๆนั่งเหมือนเดิมนะลูกเพราะว่าพี่ๆเขาเสียสละเป็นผู้กำกับเขาจะยืนนะฮะน้องๆนั่งได้จะได้ไม่บังพี่ๆเขาแต่ก่อนอื่นผมขอแสดงความยินดีนะครับกับน้องอัดแล้วก็พี่เบิ้ลก่อนเลยนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เพิ่งไปรับรางวัลมาครับจากงานคมชัดลึกอวอร์ดนะฮะในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมครับและบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมครับจากเรื่องดอยบอยฮะปรบมือดังหน่อยครับ โอ้ สุดยอดมากๆยินดีด้วยนะครับทั้งคู่เลย สวัสดีพี่ๆผู้กำกับทุกท่านนะครับซึ่งทั้งสี่ท่านก็เป็นหน้าใหม่แต่ฝีมือไม่ใหม่มากความสามารถจริงๆนะฮะวันนี้ก่อนที่เราจะพูดคุยกับทางผู้กำกับพี่ๆเขามีเซอร์ไพรส์ให้กับพวกเราด้วยเขามีของขวัญมามอบให้กับเหล่านักแสดงที่ตั้งใจทำงานมากๆเอ้าพิตตี้เชิญ พิตตี้มาพิตตี้ นี่พิตตี้บอย นี่พิตตี้เกิร์ลรุ่นใหญ่
ถ้ามาสภาพนี้ไม่เอาได้ไหมครับ
เพราะ ผู้กำกับเขาตั้งใจเชิญพี่ๆนะครับผู้กำกับทุกท่านนะครับมอบของขวัญให้กับนักแสดงเลยครับ นะฮะเพื่อความเป็นสิริมงคลและความน่าสะพรึงกันต่อนะครับเออรับไว้นะลูกนะ เชิญเลยนะครับพี่ๆครับ เชิญด้านหน้าได้ครับพี่มาคล้องด้านหน้าได้นะครับ เชิญมาคล้องด้านหน้านะครับกล้องจะได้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 ภาพด้วยนะครับ ต้องบอกว่า ทั้งสี่ท่านนี่ดุเดือดมากครับในการกำกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับทั้งการ หาข้อมูลนะฮะ เช็ค location การถ่ายทำการกำกับต่างๆนานาครับ มันดุเดือดจริงๆทำการบ้านหนักมากและทั้งหมดจะถูกถ่ายทอดออกมาเป็นภาพยนตร์เรื่องเทอมสามที่ทุกท่านจะได้พิสูจน์กันแล้วครับในโรงภาพยนตร์นะครับ เอาละครับ เออ พี่ครับ ขอโทษนะครับ ทีมงานบอกของคอหน่อยได้ไหมครับเราจะถ่ายภาพครับพี่ครับ ของนิดหนึ่งนะพี่นะเออ เอออารมณ์ในชีวิตเราก็คงไม่ค่อยได้คล้องหรอกถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นนักการเมือง
รู้สึกเหมือนจะคล้อง
เออนิดนึงนิดนึงครับเราอยากได้ภาพพี่โอเคเชิญพี่พี่ประกบข้างเหมือนเดิมครับสื่อมวลชนจะได้ถ่ายรูปไหนๆก็มาแล้วเชิญเลยครับโอเคอ่ะ ยืนเลยนะ เชิญพี่ๆสื่อมวลชนครับเก็บภาพสักนิดนึงครับนี่คือเจ็ดนักศึกษาใหม่และผู้กำกับ ทั้งสี่ท่านหน้าใหม่ที่มีฝีมือระดับหมื่นรางวัลนะครับกับภาพยนตร์เรื่องเทอมสามครับสิ่งที่สร้างสรรค์ครับผ่านสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับที่จะถ่ายทอดเรื่องราวการเล่าขานของความน่ากลัวในแต่ละสถาบันทั่วทั้งประเทศไทยออกมาเป็นภาพยนตร์ครับที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงฮะและค่ำคืนหลังจาก Freshy Night ในค่ำคืนนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ โอเคนะครับ อ่าลำดับต่อไปนะครับทีมงานครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะครับเอาพวงมาลัยออกนะครับแล้วก็เก็บเก้าอี้ของผมตัวเดียวนะฮะและเดี๋ยวผมขอเชิญนักแสดงนะครับนั่งเหมือนเดิมร่วมกับด้านหลังนะครับเราจะถ่ายรูปกับท่านผู้บริหารนะครับและ partner ที่น่ารักนะฮะ